إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความสันติพระเมตตาจากเอองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์ รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์มาพบกับท่านพี่น้องเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้นะครับเราได้นำเอาเรื่องราวการดำเนินชีวิตในรูปแบบในวิถีของอิสลามมาพูดคุยมาทำความเข้าใจกับท่านพี่น้องครับท่านพี่น้องครับเราผมเนี่ยอยากจะช่วงนี้นะอยากจะดึงเอาเรื่องของ ที่มันเกิดขึ้นในสังคม ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยให้เราเห็นมาพูดคุยกันแล้วมันเป็นวิทยาศาสตร์เป็นข้อเท็จจริงไหมท่านพี่น้องอย่าลืมนะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็คือเรื่องของการศึกษาเรื่องราวของธรรมชาติสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในธรรมชาติทั้งหมดมีสาเหตุขึ้นมาอย่างไรมีอะไรยังไงเราไปศึกษาเราไปทำความเข้าใจกับมัน นะครับ ไปศึกษาความทำความเข้าใจกับมันทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตทั้งหมดนี่แหละมันคือวิทยาศาสตร์ครับแต่ถ้าเราเอาความรู้ที่เราได้จากวิทยาศาสตร์มันมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยเราเรียกว่าเทคโนโลยี หรือเราจะเรียกว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่ได้จากวิทยาศาสตร์ก็ได้แต่ที่สำคัญเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในรอบตัวของเราท่านพี่น้องครับที่อยู่ในโลกของเราที่อยู่ในรอบตัวของเราเนี่ยมันมันมันเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งหมด นะครับมันเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเอ่อเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราเราเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ย เราคิดอย่างไรกับมัน เราคิดได้อย่างไรกับมันมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนเนี่ยเราบอกว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์เราถูกสร้างขึ้นมาให้อยู่ในโลกนี้ ใช้คำว่าให้อยู่ในโลกนี้นะท่านพี่น้องให้อยู่ในโลกนี้แล้วก็เราก็ต้องรู้ก่อนว่าโลกนี้ทั้งหมด พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย สร้างเราขึ้นมา สร้างเราขึ้นมามีหน้าที่อะไรก่อน เมื่อเราบอกว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเราขึ้นมาเนี่ยมีหน้าที่ให้เป็นคอลิฟะตุลอัรฎ์ให้เป็นตัวแทนของพระองค์ในหน้าโลกนี้ นะครับแล้วก็ประการที่สองก็คือวะมาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนให้เรานั้นได้มาทำอิบาดะห์ได้มาปฏิบัติตามคำสั่ง ใช้ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่เอ่อเราทุกคนเนี่ยต้องต้องรู้และเข้าใจ ฮุวัลฮุวัลลซีคอละกะละกุมมาฟิลอัรฎิญะมีอา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือผู้สร้าง ทุกๆสรรพสิ่งทุกๆอย่าง แล้วก็สร้าง แม้กระทั่งตัวเราด้วย เรารู้ก่อนว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้สร้างทุกๆสรรพสิ่ง แล้วก็คือผู้ที่สร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งโลกนี้ท้องฟ้าดวงดาวต่างๆเนี่ย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมันขึ้นมาญะมีอันสร้างขึ้นมาทั้งหมดฟิลอัรฎิญะมีอะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้ทั้งหมดเนี่ยมาสำหรับใครละกุมก็คือพวกท่านก็คือพวกเราที่เป็นมนุษย์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็นมันเป็นธรรมชาติทั้งหมดผมต้องเรียกว่าเป็นธรรมชาติที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างขึ้นมาและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกไว้แล้วเมื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างสิ่งหนึ่งสิ่งใดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ให้มันเป็นไปตามกฎสภาวะการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนด ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ วะมินกุลลิชัยอินคอลักนาซาวจัยนิละอัลละกุมตะซักรูน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ขึ้นมา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมันขึ้นมาเป็นคู่คู่ นี่ที่ผมพยายามจะย้ำนะว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สร้างมันขึ้นมาเป็นคู่ นะครับ ในตัวของมนุษย์ ในตัวของเรา มันมีอารมณ์ เราลองนึกถึงนะเราเราเราย้อนกลับมาดูตัวเราก่อนเราอย่าเพิ่งไปไปนั่นเรานึกถึงตัวของเราก่อน เราเนี่ยมีความรู้สึกมีความต้องการหรือที่เรียกว่านับสู นับสูของเราเนี่ยโอ้โหมันก็มีทั้งความอยากที่จะ กระทำความดี อยากจะเป็นคนดีอยากจะทำความดีอยากปฏิบัติดี เมื่อทำแล้วมันมีความสุขใจคือมุตมะอินนะ เราเรียกว่ารับนับสูมุตมุตมะอินนะมันทำไปแล้วมันมีความรู้สึก เอ้าแล้วมันก็มีอารมณ์อย่างหนึ่ง อารมณ์อย่างหนึ่งที่เรียกว่ากระทำไปแล้ว อยากมันอยากจะทำตามสิ่งโน้นสิ่งนี้ให้เป็นไปตามสัญชาตญาณที่มันมีอยู่เพราะในตัวของมนุษย์เนี่ยมันมีอารมณ์ความรู้สึกมีความต้องการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยากจะกระทำต่างๆแล้วเนี่ย กระทำได้เมื่อกระทำแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงปฏิบัติยังไงมีความรู้สึกอยากต้องการ กระทำไปในสิ่งที่มันไม่ดีนี่แหละเขาเรียกว่าทำเพื่อตอบสนองความรู้สึกความต้องการอารมณ์ใฝ่ต่ำในตัวเรา มีความอยากมากมีความอยากมาก จนกระทั่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ากระทำอะไรก็แล้วแต่ฟะลาตัตตะบิอุลฮาวะอย่าได้ทำไปตาม อารมณ์หรือความรู้สึกความต้องการ แต่ให้เรานั้นเนี่ยปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ให้เราได้ปฏิบัติท่านพี่น้องครับผมย้ำตรงนี้ย้ำให้เห็นว่าในตัวของเรามันมีทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเป็นคู่หมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆที่อยู่ในโลกนี้ถ้าเราพิจารณาให้ดีมันจะมีเป็นคู่คู่มนุษย์เกิดขึ้นมามีผู้หญิงก็ต้องมีผู้ชาย มันมีอารมณ์ที่อยากทำดีมันก็มีอารมณ์ที่อยากกระทำสิ่งที่มันไม่ดีเหมือนกัน ความดีความชั่วมันถึงมาเป็นคู่คู่กันไง การปฏิบัติมันก็มีการปฏิบัติในสิ่งที่ดีกับการปฏิบัติที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี นี่คือสิ่งที่มีอยู่ในตัวเรา มีอยู่ในตัวมนุษย์แต่ถ้าถามว่าย้อนกลับไปดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตัวของชัยฏอนมันอยากจะกระทำความชั่วมันอยากจะฝ่าฝืนพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลามันทำอะไรก็แล้วแต่เพราะมันเป็นสิ่งที่มันล้มเหลวในหัวใจที่ว่ามันมันอิจฉาริษยามนุษย์ในยุคนั้นแล้วมันก็ตั้งมั่นมันว่ามันจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมันก็จะดึง ลูกหลานของอาดัมให้ไปอยู่กับพวกมัน ให้ไปอยู่ในกลุ่มของพวกมันไปอยู่ในนรกกับพวกมันให้มากที่สุดเท่าที่มันจะทำได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันฉะนั้นถ้าเรามีอารมณ์แบบชัยฏอนคืออารมณ์ชั่วอย่างเดียวไม่มีดีเลยนั่นคือเรียกว่าอารมณ์ชั่วอารมณ์แบบชัยฏอน มลาอิกะฮ์ถูกสร้างขึ้นมาจากนูรจากรัศมีของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจเรื่องของความเชื่อเรื่องของความอีหม่านเรื่องของความศรัทธานะท่านพี่น้องนะ มันมันไม่ถือว่าเป็นหลักเกณฑ์ของทางวิทยาศาสตร์เขาแต่มันเป็นหลักเหตุและผล เพราะเราเชื่อว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมลาอิกะฮ์ขึ้นมาสร้างมาจากนูรจากรัศมีเพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแจ้งให้เราได้รับทราบผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาถึงพวกเราว่าสร้างมลาอิกะฮ์ขึ้นมาจากนูรจากรัศมีแล้วก็สร้างขึ้นมาให้มีแต่เพียงแต่ว่ามารับใช้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มลาอิกะฮ์จะไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้เท่านั้น แต่ในฐานะที่เป็นมนุษย์เราถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเราอยู่ระหว่างกลาง เราถูกสร้างขึ้นมาด้วยฐานะที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าให้เราเกิดขึ้นมาเพื่อทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เรามาอยู่ในโลกนี้ให้เรามาอยู่ในโลกนี้สร้างโลกนี้ขึ้นมาเพื่อเรา ทุกสิ่งทุกๆอย่างที่อยู่ในโลกนี้เพื่อเรา ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักและเมตตามนุษย์เนี่ย สร้างขึ้นมาเพื่อเราแล้วพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สร้างมนุษย์ขึ้นมาให้มีเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคู่ๆกันนี่แหละมีทั้งความดีความชั่วแต่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เมตตาอีกให้ทางนำกับมนุษย์อย่างพวกเราขึ้นมา สร้างเราขึ้นมาแล้วพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดปรานเมตตาเราไม่ปล่อยให้เราเขาเรียกว่าเอ่ออยู่โดดเดี่ยวอ้างว้างเดียวดาย ให้ทางนำกับพวกเราส่ง พูดถึงในยุคเรานะ ส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นแบบอย่าง มาเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอนุสติมาเป็นข้อตักเตือนพวกเรา ให้พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตกับเรา นะเพราะฉะนั้นในส่วนสำคัญตรงนี้เราเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ท่านพี่น้องครับ ถ้าเราลองมองดูตัวเรา เรามองดูคนที่อยู่รอบๆข้างเรา มนุษย์ก็จะพบกับความสุข กับความทุกข์มันจะคู่กันความสุขกับความทุกข์มันก็จะคู่กัน มันก็จะคู่กันเกิดความสุขความทุกข์มันก็จะคู่กัน แต่ถามว่ามนุษย์ที่ดีมนุษย์ที่จะเป็นบ่าวที่คู่ควรกับการที่ได้รับรางวัล จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ควรจะต้องเป็นมนุษย์แบบไหน จะเป็นมนุษย์ที่ดีพบกับความสุขหรือเป็นมนุษย์ที่ไม่ดี ที่พบกับความทุกข์ มนุษย์ที่ดีง่ายๆครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้แล้วว่าเราเข้าใจเลยว่าเราต้องเกิดมาอยู่ในอิบาดะห์ ปฏิบัติอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปรียบเปยให้เราได้รู้ให้เราได้เข้าใจว่า มนุษย์เนี่ยถูกกำเนิดขึ้นมา ในฐานะของผู้ขาดทุนอินนัลอินซานะลาฟีคุส ตัวของพวกเราเนี่ย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปรียบเทียบเอาไว้เตือนอันนี้แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่นั่นนะแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเปรียบเทียบให้เรารู้ว่ามนุษย์เนี่ยถูกกำเนิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์อยู่ในฐานะ ของผู้ที่ขาดทุน โอ้ ตกใจนะ บอกว่าอยู่ในฐานะของผู้ที่ขาดทุนแล้วสร้างเราขึ้นมาทำไมล่ะอันนี้เป็นสำนวนเปรียบเทียบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามนุษย์ ถูกกำเนิดขึ้นมาถูกเกิดขึ้นมาอยู่ในฐานะของผู้ขาดทุน อิลลัลลาซีมีคำว่าอิลลาละ เข้ามามาเป็นตัวยกเว้น มาเป็นตัวชี้ให้เห็นมาเป็นตัวเน้นให้เห็นว่าเว้นไว้แต่ อัลลาซี ก็คือผู้ซึ่งที่อามานู ผู้ซึ่งที่ศรัทธาในความเป็นเจ้าของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยอมสวามิภักดิ์ ในความเป็นเจ้าของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดง่ายๆละมีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยำเกรงในที่นี้หมายถึงว่ากลัวด้วย รักด้วยกลัวด้วยกลัวจะโกรธกลัวที่จะถูกลงโทษกลัวที่จะถูก ทุกอย่างทุกอย่าง พร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับหัวใจจริงๆไม่ใช่แค่บอกว่าทำอะไรก็แล้วแต่คิดด้วยหัวใจเราศรัทธาหัวใจอะไรก็หัวใจหัวใจแต่การปฏิบัติธรรมมันไม่เกิดขึ้นในตัวเขาอันก็ไม่ใช่หนึ่งเราต้องศรัทธาในหัวใจว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า มีความยำเกรงมีตักวาต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สอง ซึ่งมนุษย์ที่จะไม่ขาดทุนต้องมีอยู่ในตัวนะไม่ใช่บอกว่ามีเป็นหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างไม่ใช่ นี่คือรวมเป็นมนุษย์คนเดียวที่จะไม่ขาดทุนจะไม่คอชะเราะจะไม่ขาดทุนจะเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งหัวใจต้องอีหม่านศรัทธาในความเป็นเจ้าของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พร้อมที่จะปฏิบัติอิบาดะห์ตามที่เราได้ถูกสร้างขึ้นมา วัตถุประสงค์ที่เราได้ถูกสร้างขึ้นมา <coughs> ปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอามิลุสซอลิฮัตและปฏิบัติตาม การปฏิบัติของเขาจะต้องเป็นการปฏิบัติที่ดีด้วย ท่านพี่น้องครับการปฏิบัติที่ดีการกระทำที่ดีเอามาจากไหนเราคิดเองเรากระทำเองเราอยาก ที่จะทำอย่างนู้นทำอย่างนี้แล้วคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเองหรือเปล่า อย่างนี้จะเรียกว่าวะอามิลุสซอลิฮัตไหมการกระทำที่เป็นสิ่งที่ดีๆคำตอบคือไม่ใช่ การกระทำที่ดีต้องเป็นสิ่งที่เป็นบทบัญญัติจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นบทบัญญัติที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช้ให้เรากระทำผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราได้รับแบบอย่างจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นแบบอย่างที่ดีวะอามิลุสซอลิฮัตจึงเรียกว่าการกระทำที่ดีเพราะถ้าเราบอกว่าจะให้ในกอในขอในคอ บอกว่าอันนั้นเป็นความดีอันนี้เป็นความดีอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกแล้วก็กระทำเราก็จะเห็นข้อแตกต่างที่มันเกิดขึ้นเมื่อ ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นไหมครับลูกนักการเมืองดังคนหนึ่งขับรถมาบอกว่าฉันขับรถฉันคนถูกฉันอยู่ในเลนของฉัน ขับรถมามีลุงคนแก่ๆคนหนึ่งขับรถเข้ามาเป็นทางร่วมทางแยก ผมไม่ต้องเล่ารายละเอียดตรงนี้นะเกิดการมาแล้วก็บอกว่าปาดหน้าฉันเป็นคนถูกฉันเป็นคนถูก แล้ว ก็ขับไปจนกระทั่งไปปาดเขา เกิดความเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อบาดเจ็บ เสียเอ่อเกือบเสียชีวิตบาดเจ็บถึงขั้นสาหัส แล้วก็มาพูดว่าฉันเป็นคนถูกลงมาดุเขามาว่าเขาเมื่อสังคมประณามเขาเพิ่งจะมาแก้ไขคำพูดแต่การกระทำเรื่องอะไรต่างๆนานาต่างๆเหล่านี้ อย่างนี้ ผมถึงได้ยกตัวอย่างไงว่าถ้าบอกว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีและให้มนุษย์ตัดสินเอง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องอันตรายครับแม่คุยกันไปคุยกันมาวันนี้หมดเวลาครับเดี๋ยวเรามาคุยกันตอนในตอนต่อไปครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์ยังไง กับเรื่องราวที่เราจะหยิบยกเอาในเรื่องของสังคมที่มันเกิดขึ้นมาคุยกันครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมศุภกิจ บุญเพชร ลาไปก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.